สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้า <laughs> วันนี้นะครับมาดูอาการของลักกี้นะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่3นะครับเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับลักกี้เริ่มได้กินเริ่มกินหญ้าได้แล้วนะครับเริ่มกินหญ้าได้แล้วนะครับเริ่มกินหญ้าเริ่มกินกล้วยเริ่มกินอ้อยได้แล้วนะครับเนาะ ก็เริ่มจะกินแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมหลังจากที่2วันที่ผ่านมานะครับน้องไม่กินหญ้านะครับ กินแต่ต้นไม้นะครับพ่อขวัญก็ไปตัดต้นไม้มาให้น้องกินนะครับเพื่อรักษาการเจ็บท้องของน้องด้วยนะครับแล้วคุณหมอก็มาตรวจแล้วนะครับคุณหมอก็ให้ยา ให้น้องลักกี้กินนะครับเป็นยาระบายนะครับเนาะ ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับผมก็ วันนี้อาการน้องก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับเพราะว่า กินหญ้าได้แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยว วันนี้ก็เพิ่งได้กินยาเมื่อกี้นะครับคุณหมอเอายาไว้ให้นะครับลักกี้ไม่ได้ฉีดนะครับคุณหมอว่ามันฉีดยายากครับลักกี้นะครับ เพราะว่าฉีดยาไม่ได้เลยนะครับลักกี้นะครับ เห็นหมอมานะหนีเลยนะครับผมเพราะว่าน้องกลัวเข็ม แต่หมอก็เอายาไว้ให้น้องกินนะครับเมื่อกี้พ่อก่อนก็เอายาให้กินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะ พาเดินนะครับพาเดินนะครับเพราะว่าหมอบอกว่ากินยาแล้วก็ให้เดินเลยนะครับให้เดินเพื่อระบายนะครับน้องจะได้ระบายด้วยนะครับเนาะ วันนี้น้องก็เริ่มดีขึ้นนะครับดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานก็กินยาแล้วก็กินหญ้านะครับกินหญ้าได้เยอะแล้วนะครับวันนี้นะครับเนาะ ก็กินหญ้าได้เยอะนะครับกินต้นไม้ด้วยนะครับเนาะก็ต้นไม้ที่พ่อขวัญก็ไปตัด มาให้น้องกินนะครับแล้วก็เอาไปไว้ในป่าด้วยนะครับผมก็ได้กินเปลือกไม้ต้นไม้รักษาท้องไปในตัวด้วยนะครับหมอก็ว่าดีมากๆเลยนะครับน้องได้กินต้นไม้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาน้องเดินก่อนนะครับเพราะว่าพ่อขวัญเพิ่งให้กินยาเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาน้องเดินก่อนนะครับพาเดินก่อนนะครับเดี๋ยว ช่วงสายๆคุณหมอก็จะมาดูอาการอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ มา วันนี้เร็ว มา มา เริ่มดีขึ้นแล้วลักกี้ เริ่มหาของกินแล้วก็เริ่มจะดีนะครับ นี่ ตามปกตินะครับน้องไม่สบายไม่กินอะไรเลยนะครับวันนี้ก็ดีใจมากเลยนะว่าควานก็ดีใจนะครับหลังจากที่2วันนะครับนอนไม่หลับเลยนะครับลักกี้ไม่สบายนะครับผม กินยาเสร็จแล้วตอนนี้นะครับ เริ่มระบายออกแล้วนะครับผม ดูนะครับยางรถเขี่ยไปด้วยเดินไปด้วยหาของกินไปเรื่อยเลยนะครับ นี่ดีแล้วนะครับตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับดูนะครับ สายตาเริ่มสดใสนะครับ ไม่เหมือน2วันที่ผ่านมานะครับผม เดินไปนู่นแล้ว มา เริ่มปกติแล้วนะครับดู จากสายตานะครับแล้วก็การ กินของน้องนะครับผม น้องไม่เจ็บท้องแล้วนะครับเพราะว่าได้กินยากับคุณหมอนะครับ แล้วก็กินเปลือกไม้นะครับที่พ่อควานนะครับพาเข้าป่าแล้วก็หาตัดต้นไม้ให้น้องได้กินด้วยนะครับเนาะ ก็รักษาควบกับคุณหมอไปเลยนะครับ ก็อาการดีขึ้นเร็วมากเลยนะครับลักกี้ พ่อควานก็ดีใจนะครับเพราะว่าหลังจาก2 วันที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้นอนเลย เพราะว่าลักกี้ไม่กินยาไม่กินอาหารนะครับพ่อควานก็ตกใจนะครับ วันนี้อาการดีขึ้น มากเลยนะครับมากเลยนะครับผม ก็น่าจะอีกไม่นานก็คงจะเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้องเดินก่อนนะครับเดินเพื่อระบายนะครับคุณหมอบอกว่ากินยาเสร็จก็ให้เดิน ทันทีนะครับเพื่อระบายนะครับ เบนมา มาเบนมา เบนมานี่นะ มา ดีขึ้นแล้วนะครับดูนะครับการหาของกินนะครับสงสัยจะหิวนะครับ หิวแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ได้กินหญ้า2 วันแล้วนะครับพี่น้องไม่กินเลยนะครับผม <coughs> กินแต่เปลือกไม้นะครับกินแต่ต้นไม้นะครับที่พ่อตัดมาให้กินนะครับ ตอนนี้เริ่มหิวหญ้าแล้วนะครับ มา ดีขึ้นแล้วลักกี้ โอเคลักกี้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับดีใจมากเลยนะครับผม ก็พาให้น้องเดินออกกำลังกายก่อนนะครับตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าเลยนะครับผม ถอย มามา ไปไหนแล้วหาของกินอยู่นู่นแล้ว หาถอนหญ้านะครับหาถอนหญ้ากินนะครับ ดีขึ้นแล้วลักกี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ให้ลักกี้นะครับผม อะไร ดูขานะครับเขี่ยล้อรถไปด้วยดู <laughs> ล้อรถก็เขี่ยนะหญ้าก็จะกินนะฮะ กินแบบนี้ ว่าอาการดีขึ้นมากเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่แตะต้องเลยนะครับยาอยู่ แบบนี้นะครับไม่แตะต้องเลยนะครับเมื่อวาน วันนี้ก็ดีใจเลยนะครับลักกี้อาการดีขึ้นมากเลยนะครับ ว่าเป็นห่วงมากเลยนะครับเมื่อวานพ่อกวน เพราะว่าน้องไม่กินหญ้าเนาะไม่กินหญ้าเราก็กลัวนะครับ เพราะว่าการท้องอืดท้องเฟ้อนี้ ถ้าเป็นมากๆเป็นแรงนี้ก็ลำบากมากเลยนะครับแต่หมอบอกว่าถ้าช้างกินน้ำนะครับถ้าช้างกินน้ำไม่เป็นอะไรมากนะครับพอดีลักกี้กินน้ำเยอะด้วยนะครับกินน้ำดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นความโชคดีของลักกี้ด้วยนะครับเนาะ น้องกินน้ำแล้วก็กินต้นไม้นะครับเปลือกไม้นะครับ แต่ถ้าไม่กินอะไรเลยนี่ก็จะลำบากมากเลยนะครับ ดูจะ ดีขึ้นมากแล้วดู ความห้าว หลังจากที่เมื่อวานเหงา <laughs> ไม่ส่งเสียงแบบนี้นะครับไม่ร้อง ไม่เล่น วันนี้ดีใจนะครับดีใจพ่อควานดีใจมากๆเลย กำลังหายใหม่ๆพ่อควานก็จะพยายามให้กินน้อยๆก่อนนะครับจะกินเยอะไม่ได้นะครับกลัวจะเป็นอีก แต่กินหญ้าไม่เป็นไรนะครับกินหญ้านะครับกินหญ้า กินหญ้ากินต้นไม้นี่ก็ดีมากเลยนะครับรักษาท้อง ช้างอย่างดีเลยนะครับ มาเลย ไป เพราะว่าน้องปวดท้องนะครับวันที่เป็นวันแรกเนาะ ปวดลุกขึ้นนอนแล้วลุกนอนแล้วลุกนะครับไม่ยอมนอนนะครับ ทั้งคืนเลยนะครับวันแรกนะครับผม ก็ได้เอาหมอมาดูอาการนะครับแล้วก็ได้กินยานะครับแล้วพ่อควานก็พาไปหากินต้นไม้อยู่ในป่าด้วยนะครับเนาะ ก็เริ่มจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ2 วันนี้ไม่ได้กินหญ้าเลยนะครับเนาะ กินแต่ต้นไม้และก็เปลือกไม้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปกินน้ำก่อนนะครับลักกี้ แต่ไม่อาบน้ำให้นะครับเพราะว่าตอนเช้าเช้าอยู่นะครับพ่อควานจะไม่อาบน้ำให้นะครับ เพราะว่าเย็นนะครับอากาศก็จะเย็นจะไม่ดีนะครับกล่าวต่อช้างที่กำลังป่วยนะครับเนาะ ที่กำลังหายดีนะครับ ถ้าอาบน้ำอีกกลัวจะเป็นอีกนะครับตอนเย็นนะอากาศสร้างความอบอุ่นให้น้องก่อนนะครับ ถ้าอาบน้ำไม่ได้เลย ตอนสายๆนะครับตอนที่เที่ยงอาบน้ำได้อยู่นะครับแต่ตอนเช้าๆนี้ไว้ก่อน ตอนนี้ก็ให้กินน้ำก่อนนะครับลักกี้นะครับแต่ไม่ได้อาบน้ำให้นะครับ หิวน้ำหิวน้ำ กินน้ำเสร็จก็รอหมอนะครับมาดูอาการอีกทีหนึ่งนะครับผม ว่าเป็นยังไงครับว่าวันนี้นะครับน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเห็นการกินอาหารของน้องนะครับกินหญ้ากินอะไรนะครับ กินหญ้ากินอ้อยนะครับก็ดีขึ้นเลยนะครับแต่อ้อยยังไม่ให้กินเยอะนะครับเพราะก่อนให้กินนิดหน่อยก่อนนะครับ แต่กินหญ้าเยอะไม่เป็นไรนะครับเรากินต้นไม้แบบนี้ ดีขึ้นมากๆเลยนะครับลักกี้ดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผม อิ่มแล้วนะครับอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงก็จะอาบน้ำให้นะครับอาบน้ำตอนเช้าไม่ได้นะครับอากาศเย็นอยู่นะครับผม ไปเดินต่อลักกี้ เดี๋ยวออกกำลังกายก่อนนะครับ ขอกินอีก เล่นน้ำแล้ว แต่ก็ยังไม่ดีแต่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับเนาะต่อค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังดี ดีแล้วนะครับที่น้องได้กินหญ้าแล้วตอนนี้นะครับเนาะหลังจากที่2วันที่ผ่านมานะครับไม่ค่อยกินเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้องกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอบคุณมากครับผม